คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับยกเลิก มองย้อนกลับไป ยี่สิบห้า มีนาคม คนมือสกปรกพ่นสีกำแพงพระบรมมหาราชวัง เป็นสัญลักษณ์ไม่เอา หนึ่งร้อยสิบสอง ถือเป็นการเคลื่อนไหวใกล้ประชิดเขตพระราชฐานมากที่สุด นับแต่ขบวนการ สาม นิ้วเริ่มปฏิบัติการมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นสัญลักษณ์เดียวกันนี้ไปปรากฏตามอาคาร ป้ายรถเมล์หลายแห่งในกทม กลุ่มสนับสนุนเชิดชูว่าเป็นการกระทำของศิลปิน พรรคก้าวไกลออกมาประกาศสนับสนุนว่าควรเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้มีการพูดถึงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่ง เมษายน พรรคพลังประชารัฐจัดเวทีปราศรัยย่อย โซนธนบุรีเหนือ ภายใต้ชื่องานพลังใหม่ พลังกรุงเทพ พลังประชารัฐ ที่สวนสาธารณะใต้สะพานพระราม แปด ขณะกำลังปราศรัยกันออกรถ กลุ่มสามนิ้วตามไปป่วนถึงที่ นำโดยตะวัน ทานตะวันตัวตุลานนท์ และแบมอรวรรณภู่พงษ์ที่อดอาหารออกข่าวว่าปางตาย ตับไตไส้พุงแทบจะพัง ปักหลักตะโกนให้คนอื่นเชื่อตัวเองอย่างแข็งขัน มีกลุ่มทะลุวังเป็นหัวหมูทะลวงฟัน ตุ๊บตับกันพอหอมปากหอมคอ แต่สิ่งที่ได้มาคือความเป็นเผด็จการทางความคิดของคนรุ่นใหม่ ที่อ้างว่าอยากให้ประเทศนี้มีความยุติธรรม เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ หนึ่ง เมษายน อมรรัตน์โชคประมิตรกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ Facebook อมรรัตน์โชคประมิตรกุล ปรากฏข้อความดังนี้ หลายคนแถว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องไปแก้ในสภา ก็ถูกแล้วเพราะแก้กฎหมายในวัด หรือในครัวคงเป็นไปไม่ได้ หลายคนถากถางว่าทำไมไม่ประกาศเป็นนโยบายเลยล่ะ ข้างล่างนี้คือนโยบายที่พรรคก้าวไกลประกาศไว้แล้ว ซึ่งดิฉันไม่ติดอะไร เพราะแก้ไข หนึ่งร้อยสิบสอง ในแบบก้าวไกล ผลลัพธ์ที่ได้ก็ใกล้เคียงกับยกเลิก หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเอง ข้างล่างที่ว่านี้คือข้อความที่ระบุดังนี้ หนึ่งในสามร้อยนโยบายพรรคก้าวไกล คือแก้ไขกฎหมาย หนึ่งร้อยสิบสอง ที่หากแก้ไขสำเร็จก็ไม่ต่างอะไรกับการยกเลิก นั่นคือ หนึ่ง ลดโทษขั้นต่ำเหลือศูนย์ปี สอง ให้สำนักพระราชวังหรือตัวแทนเป็นผู้ฟ้องร้องเอง และ สาม มีบทยกโทษความผิดในกรณีที่เป็นการวิจารณ์ติชมโดยสุจริต หากไปดูรายละเอียดการแถลงนโยบายพรรคก้าวไกลก่อนนี้ การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถูกเลี่ยงไปอยู่ในหมวดศาล นโยบายการเมืองพรรคก้าวไกลในหมวดศาลและกระบวนการยุติธรรม จะเริ่มจากการปฏิรูปศาล ให้ยึดโยงรับใช้ประชาชน ให้ผู้พิพากษาต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน และแก้ไขกฎหมายที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ได้แก่กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก พรบคอมพิวเตอร์ โดยพรรคก้าวไกลย้ำว่าการแก้ไข หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ไม่ได้กระทบต่อพระราชสถานะองค์พระมหากษัตริย์ ในฐานะประมุขของประเทศ สาม เมษายนวันรับสมัครเลือกตั้งสสวันแรก ประเด็นที่มีการพูดถึงมากหนึ่งในนั้นคือ นโยบายแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กองหนุนพรรคก้าวไกล อดีตสสพรรคก้าวไกลจำนวนหนึ่ง สวมเสื้อมีสัญลักษณ์ไม่เอา หนึ่งร้อยสิบสอง มาร่วมให้กำลังใจผู้สมัครสส จะตั้งใจหรือบังเอิญก็ตามแต่ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นมา เกิดปรากฏการณ์ปลุกกระแสแก้ไขยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นมาอีกครั้ง และแน่นอนครับ ในวันสมัครรับเลือกตั้งสส สิ่งที่ผู้คนนึกถึงพรรคก้าวไกลไม่มีเรื่องอื่น นอกจากแก้ ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ พาผู้สมัครสสกทมของพรรคทั้ง สามสิบสาม เขต ไปถ่ายรูปกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อ้างเหตุผลว่าในวันที่ประเทศไทยยังไม่มีประชาธิปไตยเต็มใบ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่พรรคก้าวไกลต้องการแสดงออกทางการเมือง อยากทำให้การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต ประชาธิปไตยต้องเต็มใบก่อน ต้องมีการกระจายอำนาจ และไม่มีรัฐประหาร การแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยรัฐธรรมนูญฉบับปี หกหก และปี สองสอง ซึ่งเป็นปีเกิดของผม คนเขียนก็เป็นคนเดียวกัน มองว่ามีประชาธิปไตยไม่เต็มใบ ก็จะไม่มีสมาธิในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและการศึกษา แม้ไม่ได้พูดถึงการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตรงๆ แต่โดยในการอ้างเรื่องประชาธิปไตยไม่เต็มใบ รัฐประหารแก้รัฐธรรมนูญ ล้วนเป็นเหตุผลในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สำหรับพรรคก้าวไกลทั้งสิ้น การคาดการณ์ผลการเลือกตั้งที่มองกันว่า ยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยจะกระทบกับพรรคก้าวไกลมากที่สุด เพราะเป็นการบีบให้เลือกพรรคใดพรรคหนึ่ง ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล แฟนคลับที่ยังลังเลอาจหันไปเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะมีโอกาสเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งลำดับที่หนึ่งมากกว่า หากเลือกก้าวไกลอาจเสียของ กระแสนี้แกนนำพรรคก้าวไกลน่าจะประเมินออก และหาวิธีแก้เกม การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคการเมืองชูนโยบายไม่ต่างกันนัก แจกเด็กยันคนแก่ อาจถึงเวลาที่พรรคก้าวไกลต้องฉีกออกไปเพื่อความแตกต่าง แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อาจเป็นคำตอบ เพราะมวลชนพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจำนวนไม่น้อย ต้องการความชัดเจนในนโยบายแก้หรือยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลายพรรคชัดเจนว่าไม่แก้ไม่ยกเลิก โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลเดิม แต่พรรคที่เคยร่วมเป็นฝ่ายค้านเสียงแตก พรรคเพื่อไทยไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นัก คงมีเฉพาะพรรคก้าวไกลที่มีความชัดเจน และเนื้อหาก็เปิดเผยโดยคนของพรรคก้าวไกลแล้วว่า แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับยกเลิก จึงเป็นไปได้ว่าหลังจากนี้พรรคก้าวไกลจะทุ่มกับการชูประเด็นแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับยกเลิก ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้มากขึ้น ให้หลุดจากเงาเพื่อไทย คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์